สวัสดีครับ นี่ในการหาโอกาสไฟจะมารีวิว decklist Dimension สายแกนหลอบก็เป็น จากชุด EB 03ผมของ ชุด Stargate นะผมไอชุดเนี้ย ไอชุด Stargate เนี่ย กล่องนี้เลยผมซื้อกล่องนี้มา4กล่องเลย ก็หน้าตาก็ประมาณนี้ผม ไอแกนหลอบแล้วก็อาชาซึ่งว่า Dimension กับในโอเรต้าของผมที่มีอยู่ฟูเพราะว่ามันครบ ระดับหนึ่งนะผมไม่มีของอะไรมากครับผม แต่ก็ระดับหนึ่งครับผมถือว่าระดับหนึ่งนะ ก็มาเริ่มกันเลยครับผม จะใส่เป็นตัว70ผมใส่บอกสแตนอาร์ต ที่ใส่ตัวนี้มามันจั่วแล้วผม4,000ให้ตัวอะไรก็ได้ผมซึ่งมันเล่นต้นเกมได้ไง มันเอาไว้หนีพวกโอเวอร์ลอดที่มันจะยิงเมื่อลงมาได้ผมโกเซไดตัวเริ่มก็ไอเนี้ยการหนีเอาไว้หนีได้ เอก็ใส่คิ ฐาน4แล้วก็คิอีก2ใบเป็น7ดอและโซ3สแตนและโซ1สแตนเตะกา2ฮิว อะไรก็ได้4ถ้าเป็นฮิวอ่ะถ้าคุณรักกันหรอแบบคุณใส่ไอฮิวตัวหงายช้าก็ได้แต่ผมอ่ะต้องเล่น2สายนะเลยคิดว่าเอามาอย่างนี้ดีกว่าเอาแก้ขัดไปก่อน ก็ใส่ทั้งหมด16ใบ17ใบรวมตัวเริ่ม มาดูเกตหนึ่งเกตหนึ่งก็ใส่ PG 4ของตัวใหม่เพราะว่ามันทำให้ติดต้านทานได้และมันเข้ามามันเหมือนป้องกันเกิน30,000นะ มันได้จั่วไง มันจั่วมือเพิ่มได้มันเลยต้องใส่ โอเคขอกล้องลงหน่อย เลยต้องใส่4เพราะว่าเป็นตัวที่ช่วยเราได้ ดีแล้วก็ฮีโร่แกนอากาศแกนไซส์ก็เอาไว้เป็นทิ้งไซส์3แล้วก็ใส่ตัวนี้3ใบผม ไอตัวแกนสเกลก็คือตัวที่ทำให้เราปั๊มพลังคูณ2ยืน 80,000 160,000ยืน 40,000 เป็น 80,000 ได้อย่างเงี้ยก็คือปั๊มพลังคูณ2ไปให้ถือว่าโอเคใส่มา3ใบ แล้วก็ตัวนี้ผม แกนกันเนอร์ซึ่ง เป็นตัวที่เอาไว้ ใช้ตอนเอาไว้ใช้เพิ่มปั๊มพลังได้ผม เนื่องจากว่ามันจะบูสต์11หรือตี11ได้ผมจะใส่มา แล้วก็ใส่ลอเรลผมเผื่อเราเล่นเป็น X Tiger ตัวอะไรหรือตัว X กันแบบอะเอาลุก3รอบอย่างเงี้ยก็ได้ไอ้ตัวนี้เนี่ย เลยใส่มา2ใบผมเผื่ออีกฝ่ายมันมือน้อยอย่างเงี้ย หรือว่ากดดันอีกฝ่ายผมเลยใส่มาผม ถ้ามันลุกได้3รอบถ้ารวมกับตัวของลอเรลถ้าเราทำได้มันลุกได้3รอบไปนะใส่สกิลมา1ครั้ง มันตีได้3รอบไม่ลุก3รอบมันตีได้3รอบรอบแรก ตีด้วย X กันรอบรอบ2ตีลุกด้วยสกิลของมันรอบ3ด้วยลอเรล คือตีของมันเองก่อน ลุกของมันเอง ไอ้ก็ถ้าเราตีฮิตแล้วเล่าต่อไปก็ใช้ดอลเลอร์บุกลุกต่อได้ ถือว่าโอเค เกรด2จะใส่เป็นแกนบัคเกิลใส่สี่ใส่3ใบ แล้วก็ฮีโร่อวกาศแกนโฮเกนใส่4ผมเพราะว่า มันหงายแดมแล้วก็จั่วได้หรือต้องใส่4แล้วก็ ฮีโร่อวกาศแกนวินกัน วินดอมก็ ใส่4เพราะว่ามันตีอ่ะเมื่อจบเทอมมันเข้า soul หงาย dam เลยมันเพิ่ม soul เพิ่ม dam ได้ด้วยเสียเรียไปหน่อยแล้วก็ไม่หนีล็อกหนียิงก็ได้ถือว่าโอเค ซึ่งได้บอกเลยว่ามือไม่ต้องกลัวอะไรมากเพราะว่าเอ็กซ์หลอบมันใส่4มีไอ้ตัวนี้มันมือ4เลย ไม่ต้องกลัวมากแล้วก็มาดูเกรด3บ้างเกรด3แล้วใส่เป็น เบล เวอร์วิกเตอร์แกนหลอบ แกนหลอบ ใส่4ผมเพราะว่ามันยืน13ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราเจอภาควีไอเนี้ยมันพอถูไถได้ ถ้ามาเจอภาควีนะไอเนี้ยมันพอถูไถได้ แต่ไม่มีจีนนาริกิฟเท่านั้นแหละ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มปรับตัวกับภาค V แล้วผมภาค G นี่จะจบใน14เลยผมจะเริ่มปรับตัวนะจะเริ่มขายได้เก่าๆทิ้งแล้วเพราะว่าเดี๋ยวภาค V มาอะไรใหม่หมดผม โอเคอันนี้ใส่4กันนะ แล้วก็ใส่เป็น แล้วก็นี้ผมตัวนี้ใส่3ไปผมเอกหลอบร่างเก่าซึ่งมันยืนเลียได้ใน skill มันยืนเลียแล้วก็ยืน van อีก ยืนเลียมันโหดกว่ายืน van ด้วยซ้ำเพราะว่า มันจะตี15 2 คีได้ผม เพราะมันประกาศยืน60,000นะซึ่งแน่นอนว่า vanguard เรายืน800,000ยืนแสนได้อะ มันก็ทำได้อยู่แล้ว แล้วก็ใส่ไอแกนหลอบร่างเก่าที่ใส่ร่างเก่ามาเพราะว่า ถ้าเราผิดถ้าเราเจอยื้อแบบยื้อหนักๆอะถ้าเราตีโซนหมดอะหรือถ้าเราเล่นใส่ ZR ซึ่งผมไม่มี ZR นะ ไอเนี้ยมันกันมันเอาไว้ปั๊มพลัง มันมีตัวปั๊มพลังของอื่นๆมีไหมมีตัวปั๊มพลังอยู่มีตัวนะ มันก็เป็น2-2ได้เลย มันก็โอเคอยู่ถ้าเรายื้อเกมถึงหนักจริงตัวนี้ ก็ช่วยได้ ตัวนี้ช่วยตีได้ตัวนี้ก็ปั๊มพลังให้ด้วยมั้ง ไม่ได้อะไม่ตัวปั๊มพลังตัวเกรด3น้อยจริงแต่ว่า มันก็ยังมีตัวแชทโซบวกพลัง 3,000 ก็โอเคอยู่ มันบวกได้หนึ่งด้วยเลยใส่มาผมโอเคนะประมาณนี้ อุ้ยโดนกล้อง มาดูตีโซนใส่ที่ผมแกนหลอบใส่4ใบ ที่ใส่4ไอเอ็กแกนหลอบร่างนี้ใส่4เพราะว่ามันตีแรงบูทแรง มันตีแรงมาก ตีเบรก3ของมันแรงมาก skill บนก็โคตรแรงเลย บอกเลยว่าสำคัญกับตรงนี้สำคัญมาก ใส่4ใบครับผมเพราะว่า เอาให้ตายผมใส่4ใบเอาให้ตายไปเลย ใส่ไอ X Piece 2ใบ X ไอไทเอิร์ธใส่2อะไรก็ได้ผมใส่2เถอะเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ตัวนี้อยู่เลยเอาไม่ง่ายพวกนี้ก็ได้แล้วก็ใส่ NX แกนลอบ ครับจริงอ่ะถ้าหาได้จริงใส่ X แกนลอบ4ใบดีกว่า แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ใส่แค่นี้แหละผมหาได้แค่2ใบ แล้วก็ใส่ X Tiger เผื่อตีโซโลหงายหมดแล้วไอ้ไทเกอร์มันพลังโคตรแรงนะ แล้วบวกคีด้วยซึ่งใส่มา2ใบ จีกาจะใส่เป็นไอตัวเนี้ย2ใบผมไอตัว เจโอไฟอ่ะเพราะว่ามันปั๊มพลัง มันกันถ้าเราเจ็บแดมอ่ะมันปั๊มพลังการได้เยอะ เลยใส่มาผมแล้วก็ใส่ซิล เอาไว้ลบพลังคู่แข่งได้ แล้วก็เพิ่มพลัง 5,000 ให้แวนอ่ะแล้วซึ่งแวนการ์ดอยู่18ไงถ้ารวม trig อะไรอีกอ่ะสมมติเราเก็บ dam อ่ะแล้วมี trigger อ่ะมันจะยืน2มันจะยืน18 18บวก5ก็จะยืนได้มา2ประมาณ2-3ได้ ตอนรับนะ ซึ่งอีกฝ่ายอ่ะเมื่อการมันจะตีเข้ายากแล้วใส่ตัวนี้มาเพราะว่ามันกัน แล้วก็ปั๊มพลังได้ด้วยซึ่งโอเคผม deck มีประมาณนี้ผมจะใส่ X แกนลอบนะ ใส่แกนลอบก็หมดแค่นี้ผม โอเคเดี๋ยวปิดคลิปไปเลยเดี๋ยวขอบคุณนี่ก็ติดตามรับชมผมก็ ฝากถูกใจ subscribe กดแชร์ด้วยผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับบ๊ายบาย